วันนี้ผมมาเปลี่ยนสายพาน timing แล้วก็ ให้ช่างแลนะครับลาดพร้าววังหิน 48 ตรวจดูนะครับว่ามีน้ำรั่วน้ำซึม ท่อยางตรงไหนบ้าง ช่างแลอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับมันมียางอุดน้ำสองตัว
ครับ
แล้วก็ไอ้ตรงวาล์วน้ำมีอยู่สองเส้น
ครับ
มันไปที่ตูดปั๊มอ่ะ
ครับ
ไปที่ตูดปั๊มโซล่า
อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ทั้งสองเส้นเลยใช่ไหม
เปลี่ยนใหม่เลยพอ
แล้วก็อุดเป็น
ใหม่หมด
ใหม่หมดแล้ว
เพราะว่ามันมีซึม
ครับ
ตัวนี้ปั๊มน้ำตอนนั้นมันแตกอย่างนี้มันจะไหลมานี่นี่
ครับ
ที่ไหลที่นี่นี่ลิตรอ่ะ
อ๋อ ที่ไหลที่นี้คือมันหยดๆออกมาใช่ไหม
นะครับนี่เลยเวลาร้อนยิ่งร้อนยิ่งแบบเป็นรูเข็มอ่ะ
อ๋อครับ ครับ
นี่
ครับแล้วก็มีเปลี่ยนอะไรบ้างครับสายพาน timing เป็นของแท้
นิ่ง แท้ลูก
โตโยต้า
แล้วก็
แล้วก็อะไรอีกครับ
ปั๊มน้ำ
ครับปั๊มน้ำ
แล้วก็ลูกรอกสองตัวเปลี่ยนหมด
ลูกรอก 2ตัวเปลี่ยนหมดนะ
ครับ
ก็ใช้ยาวๆไปประมาณสักกี่ปีช่างเลย
ก็แสนโลอ่ะ
แสนโลนะ
แสนโล เกินได้นิดๆเกินสัก100,000
เหลือเรื่องไฟทีเบลต้องไป
ไปหาช่างไฟหน่อยถอด
ให้ไปหาช่างไฟให้เขาถอด
เรือนไม้
เรือนไม้แล้ว
นิดเดียว
ปรับนะ
เดี๋ยว
แล้วก็ ครับ
ดับไฟแค่นั้นเอง
ครับ
น้ำ
วันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับสายพาน timing เป็นของแท้ของโตโยต้านะ แล้วก็ช่างใหญ่ก็ได้ทำการให้ช่างแลนะครับเปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับให้ด้วย นะครับแล้วก็ลูกรอก แล้วก็ เฟืองนะครับ1ตัวแล้วก็สาเหตุที่น้ำรั่วนะครับก็คือนี่นะครับบริเวณนี้นะ มันจะรั่วซึมนิดนึงนะครับ ก็ทำการเปลี่ยน นะครับ เรียบร้อย นะครับ ครับช่างใหญ่ใช้รถตู้หัวจรวดนะครับ 5L นะครับเครื่อง 3,000 นะครับ ก็ เชิญนะครับเพื่อนๆที่ใช้รถตู้หัวจรวดนะครับอยากจะซ่อมรถ ตู้หัวจรวดนะครับก็ติดต่อช่างแลได้นะครับ
มีอะไรติดต่อผมแล้วกัน เบอร์โทรศัพท์ 087-019-0718
นะครับช่างแลก็อยู่ที่ซอยลาดพร้าววังหิน 48 นะครับก็อยากจะซ่อมอะไรก็ติดต่อช่างแลแล้วกันนะครับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับได้ความรู้นะครับ อยากจะสอบถามอะไรก็โดยตรงเลยครับ ช่างแลวังหินลาดพร้าวนะวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ อ้าวไฟทีเบียวหายแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ครับ
เขาก็ถอดตัวนี้มาใส่นี่คือเก่านี่มันจะมีวงไว้ถ่ายอยู่นี่
ครับ อ๋อ
ถอดซับนี่มาใส่นี่การเขาเปลี่ยนแต่ละเทียนะ
ครับ
ซับขึ้นไปซับ
ซับไปซับไปซับมาบ่
แมน
อ๋อง่ายๆ
ครับ
ยากตอนลื้อนะ
หนาตอนหนึ่ง
รถตู้หัวจรวด 5L ครับ เครื่อง 3,000 นะครับก็ให้ช่างลินที่ภาวดี 42 นะ ทำการรื้อนะครับ ลบ ตัว T-belt นะครับ ของสายพาน timing นะ ยากตอนรื้อนะครับใส่ก็ง่ายหน่อย อยากจะมาใช้บริการ ซ่อมรถนะครับโดยเฉพาะซ่อมแอร์งาน ไล่ไฟไล่ระบบเนี่ยนะครับก็
ต้องโทรนัดก่อนเนาะ
โทรติดต่อช่าง ลินได้โดยตรง ช่างลินมีเบอร์ติดต่อไหม
นี่ครับ
บอกเบอร์ไปเลย
081
ครับ
431
ครับ
9463
นะครับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถตู้หัวจรวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2L 3L 5L นะครับก็ ติดต่อโทรนัดมาได้เลยนะครับ
มันละชี้โต๊ะนั่นละ
โดยเฉพาะซ่อมแอร์นะครับ วันนี้ก็ช่างใหญ่นะครับได้ทำการเปลี่ยน สายพาน timing ลูกรอกปั๊มน้ำ นะครับก็ได้ทำการลบนะครับลบไฟนะครับ จะได้รู้ว่า เมื่อไรจะได้เปลี่ยนสายพาน timing ครั้งต่อไปนะ วันนี้เพื่อนๆก็ เอาความรู้นะครับ จากช่างใหญ่ไปเลยนะครับช่างใหญ่ก็แชร์ให้ แบ่งปันนะครับความรู้นะที่ใช้รถตู้หัวจรวดด้วยกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับช่าง แลวังหิน48นะครับที่ซ่อม สายพาน timing ปั๊มน้ำ และ ท่อน้ำนะครับแล้วก็ช่างลินวิภาวดี42นะครับช่างแอร์ ขอให้ทุกท่านนะครับปลอดรอดพ้นจาก โควิด -19 แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆ ลูกค้าเยอะๆ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับแอร์หัวจรวด
อยากสอบถามนะไฟโชว์ทีเบนนี้ขึ้นเพราะอะไรครับ ขับมาประมาณ10-20 นาทีแล้ว โชว์
5L หัวจรวด
5L หัวจรวด